ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ในโลกใบนี้ มีผู้คนมากมาย แต่ไม่ได้หมายถึงคนที่รักและคนบูชา พ่อให้กำเนิดฉัน แม่ให้ฉันเกิดมา นั่นคือสิ่งบูชา ยกเอาไว้เป็นหนึ่ง ในโลกใบนี้ กับผู้คนมากมาย สิ่งที่ฉันหมายคือคู่รักคู่เคียงกายา คนที่ปรารถนา เป็นเหมือนดังแก้วตา เป็น ยาใจ เป็นความหมายและทุกๆสิ่ง ช่วยผมหน่อยเถอะ เธอคนเดียว ที่ฉันเฝ้ารักเฝ้าห่วง เธอ คนเดียวหัวใจทั้งดวงให้เธอ เธอ คนเดียว มอบรักสม่ำเสมอ รักเธอ ที่สุดในโลกขอบคุณครับ ในโลกใบนี้ กับผู้คนมากมาย สิ่งที่ฉันหมายคือคู่รักคู่เคียงกายา คนที่ปรารถนา เป็นเหมือนดังแก้วตา เป็น ยาใจ เป็นความหมายและทุกสิ่ง เอ้าชาวหลังสวนช่วยหน่อยแล้ว เธอคนเดียวดังๆยังรักหนุ่มสกลอยู่ไหม เธอ คนเดียว ที่ฉันเฝ้ารักเฝ้าห่วง เธอ คนเดียว หัวใจทั้งดวงให้เธอ เธอ คนเดียว มอบรักสม่ำเสมอ รักเธอ ที่สุดในโลกขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสำหรับ ทุกๆคนเลยนะ ผมให้กับคนหัวใจสีเขียวหน่อยแล้ว ขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะท่านหัวหน้าด้วยนะครับนะฝ่ายเรื่องราวของเรื่องป่าของเรานะครับเรารักป่าเรานะครับหนุ่มสกลมาวันนี้ขอเอาญาตนะครับเป็นครั้งแรกเลยบอกตรงๆว่าเป็นครั้งแรกที่พาทางคนแม่พี่สีนุ่นคนแม่นะครับตัวนี้ มาเป็นทีม backup ให้กับผมหนุ่มสกลนะฮะเราจะทัวร์คอนเสิร์ตกันไม่นานนะครับเรื่องราวของ คอนเสิร์ตของโลโซนะครับงานใหญ่นะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเลยด้วยกันนะครับนะก็ขอให้ท่านมีความสุขโชคดีแล้วกันนะครับนะโอกาสหน้าฝากด้วยแล้วกันครับ เรือหาดยายปีนี้ขอให้แชมป์ในปีที่3ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับแชมป์เรือหน่อยเร็ว จัดไปครับพี่น้องนะ สุดยอดสุดยอดครับ มอบช่วงต่อไปแล้วกันผมสำหรับทางน้องตั๊กอสมทด้วยแล้วกันนะครับนะ ที่ไม่ได้กล่าวไปไร้ฝ่ายต้องขออภัยแล้วกันนะครับผมหนุ่มสกลแล้วก็ วงคนแม่ของเราศิลปินคนแม่ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ